กราบสวัสดีค่ะน้องพิมพ์ค่ะ มื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของน้องพิมพ์เนาะค่ะน้องพิมพ์เพิ่นฝันต่อวิกค่ะ แต่ว่างวดนี้ น้องพิมพ์ เพิ่นสิว่าฝันว่าจังไดก็ไปฟังเอานำกันเนาะค่ะน้องพิมพ์ฝัน งวดเบิ่งหันค่ะหกเจ็ดเก้าเนาะค่ะ ผู้ใด ตัดเล่นคือสิถือนำน้องพิมพ์อยู่เนาะค่ะน้องพิมพ์เพิ่นให้หกเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดค่ะ เรื่องราวความฝันของน้องพิมพ์ ฝันต่อวิกงวดนี้น้องพิมพ์สิฝันว่าจังไรกะ มาฟังไปนำกันเนาะค่ะ กับความฝันของน้องพิมพ์ค่ะ
ฝันว่าบ่รู้ว่าไปไสน่ะค่ะ เมื่อคืนนี่ล่ะค่ะ ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ ฝันใหม่ใหม่เลยนี่ล่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ฝันว่า อั่น บ่รู้ว่าไปไส ก็ไป ไปนำแฟนนี่ล่ะค่ะ ไป สิว่าขี่รถก็คือบ่ได้ขี่นะค่ะ เพราะว่าไปฮอดนั้น มันเป็นแบบว่าเหมือนวัดแบบว่าวัดนั่นนะค่ะ วัดน่ะก็งามงาม ไปฮอดนั่นนะ
ค่ะ
ไปฮอดวัดน่ะก็งามแรง ก็ไปกราบพระไปกราบหยังนี่ล่ะค่ะ ไปกับแฟนสองคน
ค่ะ
ไปก็บัดนี้ก็ ไปเล่นอยู่ในวัดในหยังอะค่ะ ไปนั่งเล่นอยู่ในวัด กวาดใบไม้ช่วยหลวงปู่หั้นนะค่ะ
ค่ะ แต่ว่าหมู่อยู่วัดมีบ่น้องพิมพ์
บัด ก็มีแต่พวกแม่ชีแม่หยังเพิ่นนั่นล่ะค่ะ แม่ชีอิหยังเพิ่นก็ย่างกวาดลานวัดอยู่หั้นนั่นนะค่ะ
ค่ะ
สิ สิเหมือนเป็นหม้องท่องเที่ยวก็คือสิบ่เชิงหั้นนะค่ะ แต่ว่าคนก็เข้าหลายแหมค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ไปฮอดก็ไปกราบพระกับแฟนนั่นล่ะค่ะ บัดนี้ สิออกมาประมาณประตูทางเข้าวัดมั้งค่ะ มันมืดน่ะค่ะ
ค่ะ
มืดแต่ก็มียังมีแสงสลัวสลัวนั่นนะค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ ออกมาแล้ว ถามว่า สิไปไสต่อ แฟนก็ว่าเมือเพิ่นว่านั่นนะ
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยว่า เอาเมือก็เมือตั่วบัดนี้ มันมีเด็กน้อยผู้หนึ่งนั่นนะค่ะ เด็กน้อยผู้หญิง เพิ่นมายืนอยู่หน้ากับหน้าวัดนั่นล่ะค่ะ ก็บ่รู้ว่าลูกเต้าเหล่าไผดอกค่ะ
ค่ะ
เพิ่น มาขอไปอยู่นำหั้นนะค่ะ ขอไปอยู่
เด็กน้อยผู้หญิง
แม่นค่ะ ขอมาอยู่นำหั้นนะค่ะ
ค่ะ
ขอเมือนำแหน่เพิ่นว่านั่นนะค่ะ
ค่ะ
ก็เลยถามเด็กน้อยไปว่าสิ สิเมือไสหั้นนะค่ะ เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยว่าสิเมือ อั่น สิเมืออยู่นำหั้นนะค่ะ
ค่ะ
ก็เลยบอกกันกับแฟนว่า เอ้า สิเมืออยู่นำจั่งใดล่ะ เพิ่นก็เลยว่านั่นนะค่ะ บ่รู้ว่าลูกไผ เราเอาเมือมันสิบ่ มันสิบ่ผิดบ่นั่นนะค่ะ ในความฝัน
ค่ะย้านมีความผิด
ค่ะ ก็เลย ถามว่าเป็นลูกไผเพิ่นว่าบ่มีแม่เพิ่นว่านั่นนะค่ะบ่มีแม่ บัดในตัวเจ้าของนั่นก็ ในตัวหนูกับแฟนก็บ่เป็นคนที่บ่บ่ทันมีลูกเนาะค่ะบ่ทันมีลูกพอคนเนาะค่ะ
ค่ะ
เพิ่นว่าบ่มีแม่บ่มีพ่อนั่นแหมค่ะ
ค่ะ
ขอไปอยู่นำแหน่เพิ่นว่านั่นนะ
ค่ะ
เด็กน้อยน่ะก็เป็นตารักเด้อค่ะในในความฝันนั่นนะค่ะ
ค่ะ
ก็เลยถามแฟนว่าสิเอาจั่งใดล่ะ บัดนี้แฟนก็เลยว่าเอาก็เอาตั่วเหลือโตนเด็กน้อยเพิ่นว่านั่นนะค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ เอาขึ้นรถนำบ่นั่งหน้าเลยค่ะ บ่นั่งหน้าตอนไปก็บ่ได้ขี่รถไปบัดขากลับคือได้ขี่รถก็บ่รู้คือกันนะ
ขากลับเกิดมีรถ
แม่นค่ะ บัดนี้ ขี่รถนั่นสิเอาเขามานั่งหน้าบ่เข้ามาเลยค่ะเด็กน้อยน่ะ บ่เข้ามานั่งหน้าเลย บัดสินั่งทางหลังนั่นนะนั่งกระบะแหม
ค่ะ
บัดพอขึ้นแล้วแล้วรถมันก็เสือกเป็นหนักหนักน่ะแหมค่ะ ก็เลยหันไปเบิ่งบัดนี้ หน้าก็มันเป็นผีเนาะค่ะ มันบ่แม่นคนนะค่ะ
ค่ะ
มันเป็นผีหน้าก็สีหม่นๆน่ะนะค่ะหน้าแดงเลือดอาบหน้าน่ะนะเด็กน้อยอะนะ
ค่ะ
ผีเด็กน้อยอะนะค่ะ
เป็นผี
แม่นค่ะ เป็นผีหันไปก็เลยบอกแฟนว่าเฮ้ย เราเอาผีขึ้นรถนำได้จั่งใดนี่น่ะนะค่ะ มันบ่แม่นคนเดะนี่น่ะนะในความฝันน่ะ
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยว่า เราสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ แฟนน่ะก็เลยถอยรถกลับเข้าไปในวัดน่ะนะค่ะ
ค่ะ
ถอยเข้าไปบัดนี้ ไปฮอดนั่น ลงจากรถแล้วก็บ่เห็นเลยค่ะ
บ่เห็นเด็กน้อยคนนั้น
แม่นค่ะบ่เห็นเด็กน้อยคนนั้น
ตอนขึ้นรถนำน้องพิมพ์นั่น หน้าตายังดีๆอยู่
หน้าตายังดีค่ะ ตอนเว้านำกันน่ะ แต่ว่าพอขึ้นรถแล้วแล้วเนาะด้วยความว่าเป็นห่วงเนาะค่ะเนาะอยากนั่งทางหลังนั่นนะค่ะ
ค่ะ ว่า อยากนะเอานั่งหน้าก็บ่นั่ง
แม่นค่ะ
น้องพิมพ์ก็เลยห่วงเด็กน้อย
ค่ะ ก็เลยหันกลับไปเบิ่ง กลับไปเบิ่งน่ะมันมีเลือดในหน้าเด็กน้อยน่ะค่ะ
ค่ะ
เลือดอาบลงเลย ตาก็ใหญ่ใหญ่บัดนี้ มันเหมือนบ่แม่นคนน่ะแหมค่ะ
ค่ะ
เป็นจั่งซั้นก็สิบ่แม่นผีบ่ค่ะ
ค่ะ น้องพิมพ์คิดว่าผีเนาะ
ค่ะ บัดนี้ถอย
เด็กน้อยผี
ค่ะ ถอยเข้าไปในวัดแล้วแล้วก็สะเดิดตื่นขึ้นมาเลยบ่เห็นว่ามีเด็กน้อยอยู่หลังรถก็สะเดิดลุกขึ้นมาเลยค่ะเมื่อคืนนี้ค่ะ
ค่ะ แต่ว่า ให้น้องพิมพ์ตีเป็นตัวเลขน้องพิมพ์สิตีเป็นตัวใด
ตีเป็นตัวเลขบ่ค่ะ น้องพิมก็ว่า อั่น ผีเนาะค่ะ คนตายก็สิเป็นศูนย์บ่จักค่ะ ผู้หนึ่งก็สิเป็นหนึ่งบ่จักค่ะ
ค่ะ
ศูนย์หนึ่งบ่จักค่ะ น้องพิมก็ตีบ่ค่อยเก่งอาจสิเป็นศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ไปจั่งซั้นนะค่ะ
ค่ะ
ก็ให้ เอฟ ซี ลองตีเบิ่งก็แต่ว่าน้องพิมก็มีเลขมักอยู่ในใจนำหั้นนะค่ะ
ค่ะ เลขตัวใดน้องพิมพ์มักในใจ
น้องพิมมักก็สิมีหนึ่งเจ็ดหกก็สิตัดลงมาอีกก็สิเป็นหกเจ็ดจั่งซี้นะค่ะ กลับหน้ากลับหลังแล้วแต่สิอันนี้นะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเลขที่ในความฝันนั้นน้องพิมคิดว่าน่าสิเป็นศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ไปจั่งซั้นนะ
ค่ะ
แต่ว่าสองตัวนี้ขอเพิ่มเป็นเลขมักหั้นนะค่ะ
ค่ะ
น้องพิมก็สิมักแหน่อยู่ค่ะ
แต่ว่าก็ได้ไปกับสามีเนาะ แต่ว่าสามี
ค่ะ
กับน้องพิมพ์นี่อายุจักปีเนาะ
ยี่สิบสามปีค่ะ
ยี่สิบสามปีแต่ว่าสามีน้องพิมพ์ก็จักปี
แม่นค่ะ ส่ำกันค่ะ ยี่สิบสาม ส่ำกันค่ะ
ค่ะยี่สิบสามปีเนาะแต่ว่าเด็กน้อยนั่นก็บ่ได้มาฮอดเฮือน
ค่ะ บ่ได้มาค่ะ
เพราะว่าขึ้นรถแล้วน้องพิมพ์แนมเห็นแม่นบ่
แม่นค่ะ แนมเห็นเนาะรถมันหนักคือ คือ คือขนอิหยัง คือขนหินนี่เนาะค่ะ
ค่ะ
ก็เลยหัน ก็ความเป็นห่วงนำล่ะค่ะ ก็เลยหันกลับไปก็เลยไปพ้อ
แต่ว่ารถนี่น้องพิมพ์ขี่รถหยังไป
นอกตอนไปนั่นรู้สึกว่าฝันน่ะ ฝันนั่นอยู่ในวัดแล้วค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าปิกอัปน่ะบ่รู้ว่าขี่ปิกอัปไผมา แต่ว่าบ่ทันได้ฮอดไสซ้ำว่าฮอดแค่หน้าวัดหั้นนะ
ค่ะ แต่ว่าก็บ่จักบ่จักทะเบียนรถเนาะ
บ่ บ่ค่ะ บ่ค่ะ
บ่แม่นรถเจ้าของแม่นบ่หรือจั่งใด
คิดว่าน่าสิบ่แม่นรถเจ้าของค่ะ ตอนไปน่ะ ตอนฝันยามมื้อคืน มื้อคืนนั่น ก็ไป ก็รู้สึกว่าไปฮอดก็ฝัน ฝันนั่นฝันอยู่ในวัดล่ะนะ
ค่ะ
ฝันว่าได้ไปเที่ยวในวัดแล้วค่ะ แต่ว่าแฮ่ง
แต่ว่า
ขาออกมาจักได้ขี่รถไผออกมาบ่รู้ แต่ว่ารู้แต่ว่าแฟนเป็นคนขับค่ะ
แต่ว่าก็บ่ได้เบิ่งป้ายทะเบียนแม่นบ่
บ่บ่ค่ะ บ่
ค่ะ เรื่องราวความฝันของน้องพิมพ์มีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่ค่ะ บ่
ค่ะ ถ้าบ่มีก็ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขเนาะน้องพิมพ์เนาะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมาเบิ่งเลขของน้องพิมพ์เนาะค่ะน้องพิมพ์เพิ่นฝันต่อวีกค่ะ งวดเบิ่งหันน้องพิมพ์เพิ่นก็ฝันเข้าเนาะค่ะ ถ้าตัดเล่นก็เข้าค่ะ งวดนี้น้องพิมพ์เพิ่นฝันต่อวีกค่ะ ศูนย์หนึ่งหกเจ็ด หนึ่งเจ็ดหกค่ะ น้องพิมพ์เพิ่นฝันว่าเด็กน้อยมาขออยู่นำเนาะค่ะ เด็กน้อยมาขออยู่นำน้องพิมพ์ก็เลยให้ขึ้นทางหน้าบ่ยอมขึ้นค่ะ เด็กน้อยคนนั้นขึ้นทางหลังรถเนาะค่ะ น้องพิมพ์ก็เป็นห่วงก็หัวกลับหลังเบิ่งหน้าเด็กน้อยเลือดเต็มหน้าค่ะ ไหลน้องพิมพ์ว่าเด็กน้อยคนนั้นเป็นผีค่ะ ก็เลยตีเป็นตัวเลขศูนย์หนึ่งเลขมักของน้องพิมพ์เนาะค่ะหกเจ็ดหนึ่งเจ็ดหกค่ะ เลขของน้องพิมพ์มักค่ะ วันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกเจ็ดอย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสานกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะ ถ้าบ่ท่านได้กดติดตามป้าบนคนอีสานขอฝากช่องป้าบนคนอีสานกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะ ป้าบนคนอีสานกาสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานกามีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ โศกโศกหมานหมานลำลำรวยรวยเฮ่งเฮ่งปังปังกับตัวเลขของน้องพิมพ์เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ